ชุดปฏิบัติการบ้านเลอตอหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า ค่ะ ก็ได้มอบสิ่งของช่วยเหลือสร้างบ้านพักใหม่ให้กับผู้ที่ประสบเหตุไฟไหม้บ้านวอดทั้งหลังที่อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะไปกันที่จังหวัดตากค่ะ โดยชุดปฏิบัติการบ้านเลอตอหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า ก็ได้จัดกำลังพลนะคะร่วมด้วยช่วยกันกับชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละก็ไปช่วยกันที่หมู่เจ็ดตำบลแม่ตื่นอำเภอแม่ระมาดสร้างบ้านพักนะคะให้กับนายเตเกรอาชาไพวันเป็นราษฎรบ้านทุ่งต้นงิ้วที่ประสบเหตุอัคคีเพลิงนะคะไฟเนี่ยไหม้บ้านทั้งหลังเลยได้รับความเสียหายตอนนี้เนี่ยก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันดำเนินการก่อสร้างใช้อุปกรณ์ใช้วัสดุต่างๆที่มีในพื้นที่นี่แหละคุณร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือใครไม่มีเรื่องของกำลังทรัพย์ใช้กำลังแรงกายแรงใจ
อือหือ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากว่าใครพร้อมก็อาจจะมอบในเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคยารักษาโรคข้าวสารอาหารแห้งเครื่องนุ่งห่มต่างๆใครมีเรี่ยวมีแรงมาช่วยกันตอนนี้บ้านหลังนี้สามารถดำเนินการไปแล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะเรียกได้ว่าเป็นการสร้างกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าเขานั้นจะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลหรือว่าธุรกันดารสักเพียงใด
ค่ะ
กำลังเจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการหน่วยงานทหารพร้อมที่จะเข้าไปให้กำลังใจแล้วก็ช่วยเหลือแบบนี้อยู่แล้ว
ค่ะ ใช่แล้วแล้วก็ประกอบกันกับกำลังใจจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะ
ค่ะ